ทุกคนดูคลิปนี้เขาเอาปากกาใส่เข้าไปในน้ำแล้วใส่ไข่เข้าไป เฮ้ยได้ไข่เรืองแสงแบบนี้เลยเหรอ รีบไปหยิบปากกามาเลยอยากให้พี่ใช้สีอะไรคอมเมนต์บอกได้นะคะ ใส่น้ำส้มสายชูแล้วใช้ปากกาไฮไลท์เอาไส้ของปากกาออกมาแล้วบีบใส่เข้าไป ว้าวทุกคนสีสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่เข้าไปเลยจ้าตอนกี่โมงกันนะทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไข่กลายเป็นแบบนี้เลยจ้าเด้งดึงเดี๋ยวลองปิดไฟดูว่าจะเรืองแสงไหมหนึ่งสองสาม
คะ นุ่มนิ่ม
A few moments later.
ทุกคนไปดูกันค่ะว่าไข่ของเราจะเรืองแสงไหม จากคลิปที่แล้วที่เราได้เอาปากกาไฮไลท์และไข่มาแช่ในน้ำส้มสายชู จะลองปิดไฟดูว่าไข่เรืองแสงไหมแต่อยู่ดีๆก็ล้มค่ะ หรือว่าไข่อันนี้จะมีพลังงานบางอย่างพี่ดูพร้อมๆกับน้องๆในไลฟ์เลยค่ะ ว้าวทุกคนมันเรืองแสงได้ เฮ้ยเป็นไปได้ไงคะเนี่ยทุกคนสวยมาก แล้วถ้าปากกาสีอื่นจะทำได้ไหมคะเนี่ย ลองมาดูชัดๆที่ไข่กันเลยค่ะจะเอาไข่อันนี้ไปทำอะไรต่อดีคะ
พี่ค่ะ
หรือว่าข้างในมีตัวอะไรอยู่ เราจะลองเจาะดีไหมคะทุกคน
A few moments later.
ทุกคนมาดูกันค่ะว่าจะเป็นไงถ้าเราเอาไข่เรืองแสงไปทอด จากคลิปที่แล้วที่เราได้เอาปากกาไฮไลท์กับไข่แช่ในน้ำส้มสายชู ได้เป็นไข่เรืองแสงแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนกินข้าวกันหรือยังคะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเอาไข่เรืองแสงมาทอดแล้วจะเป็นยังไงอืมน่ากินไหมคะทุกคนช่วยกันตั้งชื่อเมนูนี้หน่อยนะคะ ลองดมดูเดี๋ยวลองปิดไฟกันค่ะเฮ้ยเรืองแสง